สวัสดีครับ และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องเล่าต่อเนื่องจากหอพักสร้อยอินทนิลตึกเก้า เราได้ฟังเรื่องราวในมุมของนักศึกษากันไปแล้วถึงสองเรื่อง จากเสียงกระซิบปริศนาในห้องปิดตาย สู่เงาดำลึกลับบนบันไดหนีไฟ เรื่องราวเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นกับคนที่มาอาศัยอยู่ที่นี่เพียงชั่วคราว แต่ในค่ำคืนนี้ เราจะเปลี่ยนมุมมองไปฟังเรื่องราวจากคนที่ไม่เคยย้ายไปไหน คนที่คลุกคลีอยู่กับตึกเก้าในช่วงเวลาที่เงียบสงัดและน่ากลัวที่สุด เขาคือผู้เฝ้ามองยามวิกาล คือคนที่เห็นและรู้ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในหอแห่งนี้ นี่คือเรื่องเล่าจากลุงยามกะดึก เรื่องนี้เป็นเรื่องของลุงสมชายครับ ยามกะดึกที่ดูแลหอพักนี้มานานกว่าสิบปี ลุงสมชายแกเป็นคนไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร หน้าตาแกจะนิ่งๆเรียบเฉยอยู่เสมอ หน้าที่ของแกในแต่ละคืนก็ง่ายๆครับ เดินตรวจตราความเรียบร้อยรอบๆหอพักทุกๆสองชั่วโมง ซึ่งเส้นทางที่แกต้องเดิน มันก็ต้องผ่านตึกเก้าที่อยู่ด้านในสุดด้วยเสมอ ลุงสมชายเล่าว่า แกชินแล้วกับเรื่องแปลกๆในหอนี้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่แกไม่เคยชินเลย นั่นคือเสียงหมาหอน ทุกคืน พอถึงเวลาประมาณตีสาม แกจะได้ยินเสียงหมาหอนครับ มันไม่ใช่เสียงหมาธรรมดาแถวนั้น แต่เป็นเสียงหอนที่โหยหวนยาวนาน และฟังดูทรมานเหมือนมันกำลังเจ็บปวดกับอะไรบางอย่าง และที่แปลกคือ เสียงหอนนั่นจะดังมาจากทิศทางของป่ารกหลังตึกเก้าเสมอทุกคืนเวลาเดิม คืนหนึ่ง เป็นคืนเดือนมืด หลังจากที่เสียงหมาหอนดังขึ้นเหมือนเช่นเคย ลุงสมชายก็กำลังจะเดินตรวจไปที่ตึกเก้า แกถือไฟฉายกระบอกใหญ่อยู่ในมือ ส่องนำทางไปตามพื้นถนนที่แตกระแหง แต่คืนนั้นแกสังเกตเห็นอะไรบางอย่างผิดปกติ ใต้ต้นไทรใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาร่มครึ้มอยู่ตรงหัวมุมตึกเก้า มีคนนั่งอยู่ครับ เป็นร่างของชายแก่คนหนึ่ง ใส่เสื้อคอกลมสีขาวเก่าๆกับกางเกงขาก๊วย นั่งกอดเข่าอยู่บนม้านั่งหินอ่อนใต้ต้นไทร หันหลังให้กับป้อมยามของแก ลุงสมชายขมวดคิ้ว ปกติเวลานี้จะไม่มีใครออกมาเพ่นพ่านข้างนอก หรือจะเป็นผู้ปกครองใครมารอรับลูกสาวแต่เช้ามืด แกจึงเดินถือไฟฉายเข้าไปหา กะว่าจะเข้าไปสอบถามและเตือนให้กลับเข้าไปข้างใน พ่อหนุ่ม มานั่งทำอะไรตรงนี้ดึกดึกดื่นดื่น ถ้าเป็นผู้ปกครองมารอนักศึกษา รอข้างในป้อมกับผมก่อนก็ได้นะ ลุงสมชายตะโกนถามไปแต่ไกล ร่างนั้นไม่ตอบ ยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่เดิมไม่ไหวติง ลุงสมชายจึงเดินเข้าไปใกล้ขึ้นอีก พร้อมกับยกไฟฉายในมือขึ้นส่องตรงไปที่ร่างนั้น วินาทีที่แสงไฟฉายตกกระทบร่างของชายแก่คนนั้น ภาพที่ลุงสมชายเห็นคือ ร่างนั้นค่อยๆโปร่งแสง ขอบร่างของเขาเริ่มจางหายไปกับความมืด ก่อนที่ทั้งร่างจะสลายไปต่อหน้าต่อตา ลุงสมชายยืนอึ้ง แกคิดว่าแกตาฝาดไป แกรีบส่องไฟฉายไปรอบๆบริเวณนั้นอีกครั้ง แต่ก็ไม่พบใคร บนม้านั่งหินอ่อนตัวนั้นว่างเปล่า มีเพียงความเย็นเยียบของอากาศยามดึก กับเสียงหมาที่ยังคงหอนไม่หยุด แกค่อยๆลดไฟฉายลง หัวใจเต้นไม่เป็นสั่ง กำลังจะหันหลังกลับ แต่หางตาของแกก็เหลือบไปเห็นบางอย่างบนพื้นที่รกเรื้อด้วยหญ้า ใต้รากไทรที่ชอนชัยไปทั่ว มันเป็นศาลพระภูมิเล็กๆที่พังแล้ว เก่าจนมอสขึ้นเขียวคลึก ถูกทิ้งร้างไว้ในพงหญ้า เหมือนไม่มีใครดูแลมานานมากแล้ว ลุงสมชายไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง แกแค่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เงียบๆ แต่หลังจากคืนนั้น ทุกครั้งที่แกต้องเดินตรวจผ่านตึกเก้า ตอนตีสาม แกจะไม่มองไปที่ม้านั่งใต้ต้นไทรนั่นอีกเลย แค่เร่งฝีเท้าเดินให้ผ่านไปเร็วที่สุด แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้น มีคนเคยไปสืบประวัติของที่ดินผืนนี้มาก่อนครับ ก่อนที่จะสร้างเป็นมหาวิทยาลัย ที่ตรงนี้เคยเป็นป่าช้าเก่ามาก่อน และศาลพระภูมิที่ถูกทิ้งร้างนั่น อาจจะไม่ได้มีไว้สำหรับพระภูมิเจ้าที่ก็เป็นได้ บางที สิ่งที่ลุงสมชายเห็นอาจเป็นเพียงเจ้าของที่ที่ยังคงวงเวียนอยู่ไม่ไปไหน คอยเฝ้ามองผู้มาใหม่อยู่ในความมืด บางที เสียงหมาหอนที่ดังขึ้นทุกคืน อาจไม่ใช่เสียงของสุนัข แต่อาจเป็นเสียงของบางสิ่งที่พยายามจะเตือน ว่ามีใครบางคนกำลังปรากฏตัว เรื่องราวของตึกเก้ายังคงดำเนินต่อไปครับ จากสิ่งลี้ลับภายนอกอาคาร ในตอนหน้า เราจะกลับเข้าไปข้างในตึกอีกครั้ง สู่สถานที่ที่ทุกคนต้องใช้ร่วมกันและเป็นที่ที่เรามักจะเปราะบางที่สุดนั่นคือ ห้องน้ำ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่านี้ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ให้ดีครับ แล้วคุณจะได้รู้ว่า ใคร หรืออะไร ที่รออยู่ในห้องน้ำหญิงชั้นสองสำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ